อายดูให้หน่อยมันไลฟ์เลยเหรอวะ
ในไหน
ใน YouTube
ฮะ
YouTube
ยูทูบชื่ออะไร
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปในกลุ่ม
ไลน์เหรอ
<laughs> มัน stream เลยนี่ว่ะ กด Start OBS แล้วมัน stream เลย โอเค จะลองดูว่ามันจะ delay ประมาณกี่วิ เดี๋ยวจับเวลาก่อน จับเวลา ไม่ใช่นาฬิกาปลุก จับเวลาไงวะ เดี๋ยวตีเส้นปั๊บ 9 20 21 22 ประมาณ 22 วิ 22 วิถึง 30 วิในการ delay ต่อครั้ง ได้อยู่ ได้อยู่ จะได้ทันท่วงที ตอนนี้คนดูมีอยู่2คน ไม่เป็นไร อันนี้ live test เฉยๆ มันจะเก็บคลิปไว้ไหมวะ อ๋อ เก็บอยู่ ก็กดติดตามวิดีโอไว้นะฮะ เดี๋ยว หลังจากนี้น่าจะไลฟ์ผ่าน YouTube นะฮะ หารายได้เสริม กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ <laughs> เพื่อจะสร้างเป็นรายได้ได้ใน YouTube อ่ะ มาเริ่มเลยดีกว่า เพราะว่ามันสามารถดูย้อนหลังได้นะ กราฟอาทิตย์ที่ผ่านมา Non-Farm นะครับ มันได้มีการชนแนวต้านไปใน H1 และ H1 อย่างเดียว H4 สร้างได้ เนี่ย แต่ว่าการชนแนวต้านตรงเนี้ย อันนี้พูดถึงของเก่าก่อนนะฮะ ชนแนวต้านตรงเนี้ยมันย่ำแนวต้านแล้วก็จริง โดนทำลายไปแล้วนะฮะ ดูใน M30 ก็โดนเยอะเลย ย่ำย่ำย่ำพร้อมจะดีดขึ้น เพราะฉะนั้นคนรอเล่นเบรกนี่น่าจะ buy กันเยอะ ของผม buy แค่รองรับ margin ไว้เฉยๆนะครับ เผื่อมันบิน ก็เลยซอยไม้ buy ทิ้งไว้เฉยๆ เพราะว่าผมติด sell อยู่ข้างล่างนะ ตรงนี้อาทิตย์หน้า เดี๋ยวไปดูอาทิตย์หน้าดีกว่า อาทิตย์หน้าผมมองว่า มันต้องดู gap นะฮะ ดู gap ถ้า gap ขึ้นใน H1 ถ้า gap ขึ้นใน H1 จะมี supply สำคัญอยู่ที่ 2049 นะ 2049 ก็คือดูใน H1 ดีกว่า น่าจะละเอียดกว่า ราคานี้ครับ ราคานี้ 2049 ที่เป็นจุดย่ำราคานะ พอมันขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยเราสามารถ sell ได้ อาจจะ sell ได้ แค่อาจจะต้องดูก่อนนะฮะว่า gap มันจะขึ้นไปถึงไหน แต่ถ้าเกิด sell ตรงนี้จุดยอมแพ้ของเราก็คือแนวต้านนี้ 2060 ยอมแพ้ไป 1,000 จุด 1,100 จุดนะฮะ อันนี้สีของแนวต้าน เอาเป็นสีเหลืองแล้วกัน แนวต้านนี้คือจุดยอมแพ้นะครับ แต่ว่าจุด sell มันมีอยู่ มี supply 2 supply เดี๋ยวนะ เส้นข้างล่างยืมมาก่อน นี่เห็นไหม ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้น่าจะสวยกว่า นี่แหละ มี ถ้าจะเป็น sell ก็จะมีอยู่ 2 supply ก็คือ 2049 กับ 2055 แต่ถ้าเกิดมันขึ้นไปชน 2060 ตรงนี้คือจุดยอมแพ้หรือจุด SL ของเรานะครับ ถ้าเกิดชนแนวต้านนี้พอมันต้องเลยต้านและผ่านไส้เนี่ย แสดงว่ามันชนแนวต้านนี้ละ ใช่ไหมฮะ พอชนแค่แนวต้านนี้เราเลยมองว่ามันจะต้องขึ้นไปชนแนวต้านนี้แน่ๆ พอโดนชนแนวต้านนี้มันก็ต้องขึ้นต่อแล้วก็มาชนแนวต้านต่อไปเรื่อยๆ ผมเลยมองว่าถ้ามันขึ้นไปถึง 2060 ได้ คือยังไงก็ต้องเบรกไปต่อถึง new high ได้ ง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่าพอดูใน Price Action ฝั่ง buy ตรงนี้สร้างสวย สร้างสวย เป็นราคา buy แต่ผมก็ปิดไม้เอากำไรอะไรไปหมดแล้ว สลับไม้ buy นะ เพราะว่าผมเป็นเกม hedge มันก็ต้อง hedge ทิ้งไว้ แล้วก็เก็บกำไร เก็บสั้นไปเรื่อยๆ แล้วก็เอากำไรไปปลดไม้ที่ติดไปเรื่อยๆนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมว่ามันมีอะไร มันมีตรงนี้ครับ มันเป็น supply ก่อนถึงแนวรับเนี่ย เห็นไหมปลายไส้เป๊ะเลยอย่างสวย ถ้าเกิดใครอยู่ดูในห้องก็จะเห็นนะฮะว่าตรงนี้ก็เป็น supply อาทิตย์หน้าผมมองว่าถ้าเกิด gap ขึ้นเนี่ย เราสามารถ test ได้เอาแบบสวยๆหน่อยก็คือ 25ไอ้2055 ไม้เดียว ถ้าเกิดชน 2060 รอ new high อย่างเดียวนะครับ เพราะว่า price action กลับตัวมันก็ไม่ได้สร้างสวยไปซักทีเดียว มันก็มีสิทธิ์ไป new high ได้ นะ แต่ว่ามันยกตัวขึ้นมาเนี่ยครับ ไปดูการยกตัวของกราฟ ถ้าเกิดใครติด buy อย่างโซนเนี้ยที่ผม buy hedge ไว้เนี่ย โซนเนี้ย ก็แทบจะไม่มีโอกาสที่จะไปปิดตัวเองได้เลยนะครับสำหรับของวันศุกร์ที่ผ่านมา ตรงนี้ก็จะวนอยู่ใน supply เป็นกรอบไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ไปเช็คใน H4 H4 เนี่ยก็ทำ price action กลับตัวสวย มันจะมีจังหวะหนึ่ง ถ้าเห็นตอน non farm นะครับ เนี่ยแท่งเนี้ยเป็น non farm ใช่ไหมฮะกดตัวลงมา แล้ว volume buy เอ้ย volume sell มันเยอะถูกไหมฮะ มันจึงลงไปในทีเดียวนะตอนนั้นไม่ได้ มันดันตัวขึ้นไปเพื่อเคลียร์ volume เคลียร์ volume ยังไง คนรอ sell ตรงนี้ใช่ไหม แนวต้าน คนรอ sell ตรงแนวต้าน กราฟมันดันขึ้นไปเกือบมิดแท่งเลยฮะ คือยังไม่มีคนได้ไม้ sell ใหม่นะ แล้วก็เคลียร์ volume sell เคลียร์ volume sell ยังไง สมมติ ว่า ตั้งแต่ที่มันจะลงมาเนี่ยฮะ ตั้งแต่ที่มันจะลงมาก็คือ ราคานี้ มืดไปไม่เอา เอา สีแดงสิ ราคานี้ ให้เรามองว่า มี volume buy สัก เอาแบบแค่สมมตินะฮะ หลักสมมติเฉยๆ 1,000 ตรงเนี้ยสมมติว่าก่อนที่มันจะลงไปเนี่ย มี volume sell อยู่ 1,000 เดี๋ยวพิมพ์ sell มี volume อยู่ volume sell อยู่ 1,000 <coughs> พอมันกดตัวลงไป ปึ๊บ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  จนถึงตรงเนี้ย volume sell เป็น 1,000 ถูกไหมฮะ เดี๋ยวนะ ผมใช้ไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ อันนี้ก็ได้ ตั้งแต่ข้างบนลงมาถึงข้างล่างแบบเนี้ย ตรงเนี้ยสมมติคือ 1,000 มี volume sell อยู่ 1,000 พอกราฟมันดันตัวกลับขึ้นไป มันจะค่อยๆเคลียร์ volume sell ไปเรื่อยๆฮะ เพราะว่าไอคนที่ sell ก็จะมีคนที่ SL กำไรอยู่ หรือว่า SL ขาดทุนเวลา follow sell ลงมานะฮะ ทีเนี้ย พอเราคิดแบบนี้ปุ๊บ เราจะได้หน้าประมาณนี้ พอมันเริ่มดันตัวกลับขึ้นมาก็เป็น 800 เหลือ 800 33 26 800ตรงนี้ดีกว่า 800 ตรงนี้ 500 ตรงนี้ 300 ตรงนี้ ตรงนี้เหลือ 100พอมองเป็นภาพแบบนี้ปุ๊บ ตอนที่มันยกกลับขึ้นมาเนี่ยฮะ volume sell จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะว่าอาจจะโดน SL กำไร หรือว่าสำหรับคนที่ follow อย่าง follow มาถึงตรงเนี้ย follow sell มาถึงตรงเนี้ย เขาก็จะมีจุด SL ประมาณแถวนี้ถูกไหมฮะ พอดันกลับขึ้นไปก็จะชนเหลือค่า volume sell ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้ว sell จะเหลืออยู่ประมาณ100เวลาที่มันยกกลับขึ้นมา และจะมีคนที่รอ sell ตรงแนวต้านใหม่อีก 1,000 ถ้าเกิดมันชนแนวต้านใหม่เนี่ยที่ 1,000 เนี่ย volume จากที่มันลดลงเรื่อยๆ ก็จะเพิ่มอีก 1,000 เป็น 1,100 ก็แปลว่า sell จะเยอะกว่า buy แล้ว พอมันเยอะกว่าปุ๊บ มันก็ต้องขึ้นต่อ แต่อันนี้คือยกขึ้นมาจน sell เหลือประมาณ100 อันนี้คือภาพสมมติที่สมมติให้มันดูง่ายเฉยๆนะครับ พอยกขึ้นมาเกือบชนต้านเนี่ยยังไม่รับ volume 1,000 ที่หลายๆ คนรออยู่ที่แนวต้านยังไม่รับขึ้นรถมา พอยังไม่รับขึ้นรถมาปุ๊บ volume sell น้อย มันก็ทิ้งตัวกลับลงไปได้เลย เพราะว่ามี volume แค่นิดเดียว volume ส่วนน้อยอยู่ในตลาด มันก็กิน volume ฝั่ง buy ที่มากกว่า เพราะว่า buy ชนแนวรับ ชนแนวรับตรงไหน ตอน non-farm เนี่ยฮะ ตอน non-farm แท่งเทียนมาชนแนวรับนี้ เห็นไหมฮะ เนื้อเทียนสีเขียวๆเนี่ย มาชนแนวรับตรงนี้ แสดงว่ามีคนได้ buy กลับขึ้นมา และดันขึ้นไปเคลียร์คน sell กดตัวลงมา กินคน buy เพราะว่าถ้าเกิดมันจะทิ้งลงไปเลยอ่ะ คนที่มีไม้ sell อยู่ข้างบนอ่ะ ก็จะเยอะ volume มันเยอะ มันเลยต้องเคลียร์ก่อน พอกราฟมันกลับขึ้นไปเคลียร์ volume sell น้อย มันก็ทิ้งต่อได้ เพราะว่าเหลือ buy ที่มีคน buy เยอะละ ก็ทิ้งกลับไปกินคนส่วนใหญ่นะครับ ทีเนี้ยอาทิตย์หน้า อันนี้คือภาพของการเคลียร์นะฮะ การเคลียร์ที่พอจะเห็นเป็นรูปง่ายๆว่าทำไมดันขึ้นไม่ถึงต้าน แล้วเรียกว่าเป็นการเคลียร์ ก็ให้ดูว่า volume เป็นลักษณะประมาณนี้ ดันขึ้นไปเคลียร์ volume sell ถ้าเกิดกดตัวลงมาก็เหมือนเคลียร์ volume buy นะครับ ไปดูกราฟต่อ ณ ปัจจุบันH1 สร้าง price action กลับตัวได้ค่อนข้างสวยอยู่นะครับ แต่สวยไม่มากเพราะว่าอะไร ก็มันชนแนวรับนี้ด้วยนะ ชนแนวรับนี้มีคนได้ buy แล้วปิดต่ำกว่าแนวรับ ปิดสูงกว่าแนวรับด้วย แปลว่ามีแรง buy ตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่ ถ้าเกิดมี volume buy ตรงนี้เยอะ มันก็จะสามารถกลับลงมาเก็บได้ เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าผมมองว่าถ้าไม่เก็บขึ้นไปแล้วไปชน 2060 มีโอกาสลงต่อนะครับ มีโอกาสลงต่อเลย ไปดู M15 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 ก็สร้างไม่สวยเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดราคาที่จะสร้างสวยจริงๆ คือ ราคานั้นจะไม่กลับไปหาอีก จะไม่กลับไปหาราคาของ New High หรือ New Low นั้นอีก อันนี้ก็กลับมาหาเหมือนเป็นการย่ำอะฮะ อย่างเช่น New High นี้ก็ได้ มันบินทีเดียวไป New High ไปไหนละ บินทีเดียวไป New High เห็นไหมครับ และสร้างแนวต้านใหม่ใน M1 เลยด้วยซ้ำ แล้วราคาก็ยังกลับขึ้นไปไม่ถึงแนวต้านนี้อีกแม้แต่ครั้งเดียว ไอ้ตรงนี้คือคนมันขังคนที่อยู่ที่ไป follow buy อยู่ข้างบนได้ คือใครที่ buy ตามตรงนี้ไอ้แท่งเดียวเนี่ย ปั้งขึ้นมาเนี่ย ใครที่ไป buy อยู่ตรงนี้ก็คือตาย ก็คือโดนขังอยู่แบบนี้นานเลย โอกาสที่จะแก้ตัวก็ไม่มีเลย ถ้าเกิดมันจะเป็น price action กับตัวจริงๆนะครับ ไม่จะไปสร้างแนวต้านใหม่ หรือว่าราคานี้มันจะไม่กลับไปหาอีก ดูอย่างที่ผ่านมา มันก็ไม่เคยกลับไปหาอีกเลย หรือว่า rhythm แบบเนี้ย เห็นไหม พอปั้งไปปุ๊บมันก็ดึงกลับเลย อันเนี้ยคือกลับตัวได้ แต่นี้มันกลับลงมาหา มันก็ลงไปอีก เห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้าเกิดมันกลับลงไปหา มันก็ลงมาอีก แต่ว่า 2015 ที่มันเป็น PA กลับตัวใน H1 H4 ด้วยหรือเปล่า H4 อ๋อ H4 เป็นการเคลียร์ volume ของแท่งนี้ ถ้ามองใน H4 คือมันลงมาเคลียร์ volume buy และยังไม่รับ buy ใหม่นะครับ ก็สามารถเป็นการกลับตัวขึ้นไปได้ในระยะหนึ่ง ไม่ใช่กลับตัวเลยนะครับ ถ้ากลับตัวเลยผมมองว่าต้องชน 2060 ก่อนนะ ไปเช็คดูจุด sell จริงๆ ถ้าเกิดมันจะไปไม่ถึง 2055 เนี่ย ก็มีที่ราคา 2040 เนี่ยฮะ ใกล้ๆ แต่ผมไม่รู้ว่า gap มันจะเป็นยังไงนะครับ ผมชอบตีเส้น trend line trend หนึ่งก็คือเส้นกลางเทรนกลางเทรนแบบไหน ลองตีดูให้ไส้มันตรงกัน เหมือนมันจะลายตาหน่อยเนาะอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เส้นใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ประมาณนี้ เส้นกลางเทรนถ้าเกิดมันทะลุขึ้นไปนะฮะ ถ้าเกิดมันทะลุเส้นนี้ขึ้นไป มีอยู่ 2049 กับ 2055 สองราคานี้สำหรับ sell นะครับสำหรับ sell มีแค่ 2 ราคา 2055 กับ 2049 นี้ แต่ถ้าเกิดไปชน 2060 ก็คือขึ้นต่อ New High รอ New High อย่างเดียวเล่นแต่ Buy ถ้าเกิดชน 2060 ต้องเล่นแต่หน้า Buy หน้า sell ต้องไป sell ที่ New High อย่างเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดกราฟมันจะเป็นเทรนลงจริงๆ ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาว ไม่ว่าจะระยะสั้นหรือระยะยาวก็จะต้องไม่ผ่านโซนนี้ ถ้าเกิดผ่านโซนนี้ขึ้นไปชนแนวต้านขึ้นต่อ แต่ถ้าเกิดยังไม่ชนลงต่อได้ กลับมาลงต่อ เป็นอาจจะเป็นเทรนระยะสั้นๆก็ได้ เทรนกลับลงไปถึงสักประมาณราคาถ้าระยะสั้นดูที่ H4 ก็ได้ 1983 ที่สามารถลงไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดไปชนที่ 1971 ตรงนี้ ราคาก็จะยังลงต่อ แต่ถ้าเกิดราคาไม่ชนก็จะมี2แนวต้าน เอ้ย2แนว2 supply ที่ก่อนถึงแนวรับนะครับ ก็คือ 1983 และ 1977 2 ราคานี้ที่จะเป็นโซน buy ได้นะ ยิ่งถ้าเกิดวันจันทร์นี้มันต่อให้ gap ขึ้นหรือ gap ลงแล้วมันสามารถลงมาชนแนวรับนี้ได้ 2012 ตรงนี้ถ้าลงมาชนแนวรับ H4 ตัวนี้ได้ให้มองไปเลยครับ สัก 1983 ราคานู้นเลยนะ นี่ตรงกับ time frame day 1 ด้วย H4 ด้วยและ H1 ด้วยหรือเปล่า H1 ก็ตรงเป็น supply ก่อนถึงแนวรับ น่าจะเป็น supply ที่ค่อนข้างสำคัญ เพราะผมว่าต่อให้มันลงต่อ ต่อให้มันจะทะลุแล้วไปชนแนวรับ แล้วลงต่อเนี่ย มันก็ต้องเด้งก่อนสำหรับ2 supply นี้ อันนี้คือโซน buy โซน sell ก็อยู่ข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นโซน buy โซน buy แล้วก็ตรงเนี้ยมันยังไม่ได้เคลียร์ด้วย volume buy สามารถเป็นสร้างโซนที่จะสร้าง price action กลับตัวกลับขึ้นไปทำ new high ต่อได้ด้วยนะครับโซน buy เปลี่ยนสีหน่อย buy ต้องเป็นสีเขียว อันนี้เป็นโซน buy ข้างบนก็จะเป็นโซน sell ตรงไหนนะ ตรงนี้ โซน sell สีแดง <coughs> โซนราคานี้นะฮะ มอง2ราคาคือโซน sell และโซน buy ประมาณนี้ ภาพมันบีบกว้างไปประมาณนี้โซน buy และโซน sell 2ราคา ถ้าเกิดหลุดโซน sell ไปเมื่อไหร่อาจ SL ที่สัก 2062 ก็ได้ เพราะว่ามันหรือ 2065 ก็ได้ มันเป็นแนวต้าน 2 แนวต้าน แต่ผมว่า SL ที่ 2063 เผื่อไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแนวต้านเนี้ย แนวต้านของ 2060 เนี่ย มันมี supply อยู่ด้วย เห็นไหมฮะ ปลายไส้ที่ไหลชนกัน ก็อาจจะมีเด้งบ้างนิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเลยไปอีกนิดนึง หรือว่าจะเป็นสัก เอาให้มันชัวร์ๆไปเลยก็ 2065 2066 ขึ้นไปนะครับ พอชนแล้วมันย่อแล้วจะไปต่อก็ SL ไป หรือว่าพอเห็นมันชนแล้ว ถ้าเกิดมันย่อเราก็แค่ปิดไม้ที่เราเปิดมา พอรู้แล้วว่ามันชน เดี๋ยวมันขึ้นต่อ แล้วก็ปิดไม้ sell ไปได้นะครับ ประมาณนี้ ก็โซน buy โซน sell ก็ตามนี้เลยนะครับสำหรับอาทิตย์หน้าก็น่าจะประมาณนี้แหละ ทดสอบ stream ใน YouTube ดูฮะวันนี้ อาจจะยังไม่มีอะไรมากมาย เดี๋ยวถ้าเกิดมีไลฟ์อีกเดี๋ยวช่วงที่กราฟวิ่งมีไลฟ์อีก เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ผ่าน YouTube แบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณครับ